เคยไหมครับที่คุณคบใครแล้วคิดว่าเขาจะเป็นคนสุดท้ายของคุณ แต่ในที่สุดปลายทางคือต้องจบความสัมพันธ์ คุณเชื่อผมไหม ความรักไม่ว่าคุณจะเลือกคนอื่น จะเปลี่ยนคน เอาคนที่คิดว่าดี เอาคนที่คิดว่าเหนือกว่าคนที่ผ่านมา คบไป ตอนแรกๆทุกอย่างมันดีหมด happy หมด phase ที่สองเมื่อความรักโรแมนติกมันลดลง ความสัมพันธ์มันต้องเปลี่ยน แต่คุณเองต่างหากที่เปลี่ยนมันหรือเปล่า ความหมายคืออะไร ถ้าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันทำให้พัง มันทำให้จบ คุณได้มองตัวเราเองไหมว่าอะไร ที่เราทำที่เรามีส่วนกับมัน คุณเชื่อผมเถอะ แม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยนะครับ คิดว่าเราเลือกเปลี่ยนคน แต่การกระทำของเราที่เรายังเหมือนเดิมปุ๊บเนี่ย มันทำให้คนที่แตกต่างจากคนเก่าเนี่ย กลับมาสู่วัฏจักรเดิมๆ มันเป็นเพราะ action ที่เราแสดงออกไปอย่างไรต่างหาก และไม่ว่าคุณจะเจอใครก็ตามผู้ชายคนประเภทไหนก็ตาม คุณมีโอกาสที่จะเจอแบบเดิมทั้งนั้น ดังนั้นครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนนี้หากคุณโสดเป็นเรื่องที่ดีมาก หรือหากคุณกำลังมีความรักแล้วไม่เป็นไร แต่อย่าผิดซ้ำสองซ้ำเดิม แล้วฉันจะรู้ได้ไงฉันผิดยังไงนะครับ ง่ายๆครับคุณนะครับ ง่ายๆนะ ข้อแรก ปึ้งแรกนะครับ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะคบใคร คุณควรจะรู้เกี่ยวกับตัวเขาให้มากที่สุด บางทีเราเร็วไปที่จะคบ บางทีเรายังไม่รู้เลยเรื่องเรื่องเขาเป็นยังไง คุณเชื่อผมไหม คนคบกันเป็นแฟนบางคนยังไม่เคยไปบ้านกันก็มี ข้อสองครับผม ปึ้งสองนะครับ คุณได้พิจารณา แค่ไหนว่าเขาตรงกับที่เราต้องการหรือไม่ อย่าผิวเผิน อย่าผิวเผินเพียงแค่มองว่าเขา ดูเป็นคนดี อย่าผิวเผินเพียงแค่มองว่าหน้าที่การงานดี คุณต้องมองอะไรที่มันลึกกว่านั้น คุณต้องถามตัวคุณเองว่าเรื่องอะไรของคุณสำคัญ และคุณได้รู้หรือยังว่าคนคนนั้นเป็นอย่างไร นะครับ ข้อสามจ้ะนะฟังดีๆนะจ๊ะ เราจะรู้อะไรได้มากได้น้อย คุณใช้เวลาร่วมกับเขา เพื่อศึกษาเขา ด้วย คำถาม ที่ฉลาด มากที่สุด เพื่อนๆครับ คุณเชื่อผมไหม เรื่องที่มันแบบงี่เง่าไม่ควรเกิดขึ้นเลย เรื่องตก ตก ตกม้าตายอ่ะ ตายน้ำตื้นอ่ะ บางคน แต่งจะแต่งงานกันหรือแต่งงานกันแล้วนะ ไม่เคยรู้เลยว่าอีกคนหนึ่งไม่อยากมีลูก และอีกคนหนึ่งอยากมีลูก หน้าที่ของคุณก่อนที่จะตัดสินใจเลือกใคร รู้จักเขาให้มากที่สุด และจะรู้ได้มากยังไง ใช้เวลากับเขา ศึกษาเขา ฉลาดถาม ข้อสี่แล้วกัน เคารพตัวเอง เคารพตัวเองนะครับ มันก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับคนประเภทไหน นะฮะ เคารพตัวเอง อย่าตกม้าตาย อย่าไปยอมเขา อย่าไปยอมในสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวเรา นำมาสู่ข้อห้านะครับ ข้อห้าครับ ก็คือการรักษามาตรฐาน มันก็มาจากเคารพตัวเองแหละ ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองมีคุณค่าแค่ไหน มาตรฐานคุณอาจจะตั้งสูงว่าต้องอยู่ที่จังหวัดเดียวกัน เขาจะต้องเป็นคนประเภทนั้น ประเภทนี้ อย่าไปลดมาตรฐานคุณ มาตรฐานที่ดีอย่าไปลด แต่มาตรฐานที่ไม่จำเป็นอย่างเมื่อกี้ที่ผมพูดต่างหาก ที่คุณควรจะพิจารณาว่ามันจำเป็นหรือไม่ในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นแล้ว แพทเทิร์นเดิมๆ มันก็จะลดลงเมื่อคุณได้พิจารณาจาก ห้า ข้อที่ผมบอก และเราพบกันใหม่คราวหน้ากับผมโค้ชแมกซ์ นฤพนธ์และ Live to Love ครับผม ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งจ้า